สวัสดีครับผมผมเป็นตัวแทนของสภาลมหายใจเชียงใหม่นะครับ หลัง ฤดูฝนนะครับฝุ่นควันเริ่มลดลงคุณภาพอากาศเริ่มดีขึ้นสภาลมหายใจเชียงใหม่ของเราตลอดช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับเราได้มีการสรุปถอดบทเรียนการทำงาน นะครับร่วมกับทางภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการรวมไปถึงภาคประชาสังคมครับและในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้นะครับเราก็ยังคงมีการลงพื้นที่ นะครับขับเคลื่อนงานนะครับในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันไฟป่าร่วมกับทางพื้นที่นอกเมืองนะครับรวมไปถึงในพื้นที่เมืองของเรานี้ นะครับจะมีอะไรบ้างขอเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ
ทบทวนการทำงานที่ผ่านมาว่าได้ช่วยลดฝุ่นควันแค่ไหนได้ร่วมจัดการกับแหล่งมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ในทิศทางใดบทบาทและการบริหารจัดการของสภาตอบโจทย์กับการทำงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่นี่เป็นโจทย์ใหญ่และโจทย์หลักในการถอดบทเรียนของแต่ละแผนงานทั้งทีมวิชาการดินน้ำป่าภาคเมืองโครงการเพื่อดอยสุเทพเขียวสู้ฝุ่นโดรนอาสาและงานสื่อสารสาธารณะ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันทำงาน ในการสนับสนุนการทำงานของพื้นที่นำร่องทางสภาลมหายใจเชียงใหม่โดยมูลนิธิเพื่อลมหายใจเชียงใหม่ยังคงเร่งประสานกับหมู่บ้านที่ตกหล่นไม่ได้รับการสนับสนุนจากอบจ.ราวหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบ้านเพื่อมอบเงินสนับสนุนบ้านละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งดำเนินการไปแล้วห้าสิบเอ็ดหมู่บ้าน เป็นงบประมาณของมูลนิธิ สี่แสนสามหมื่น บาทและเงินจากบัญชีกองทุนลดฝุ่นควันเชียงใหม่ สองห้าหกสี่ แปดหมื่น บาท ขณะเดียวกันยังได้รับการสนับสนุนเงิน สามแสน บาทจากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดจัดซื้อเครื่องเป่าลมให้กับชุมชนที่ตกหล่น เจ็ดสิบสอง พื้นที่นำร่องรวม เจ็ดสิบสอง เครื่อง โครงการเพื่อดอยสุเทพเป็นหนึ่งในแผนงานที่เรายังคงเดินหน้าและทำงานอย่างต่อเนื่อง มีทั้งกิจกรรมนำร่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านม้งดอยปุยที่ร่วมกับส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าไปสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ประชุมกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อร่วมพัฒนาแผนงานที่สอดคล้องกับการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนจากความต้องการของชุมชนม้งดอยปุยก่อนจะเชื่อมความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆและชูให้เป็นแผนนำร่องหนึ่งปี เข้าหารือกับคณบดีมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เพื่อเชื่อมความร่วมมือการขับเคลื่อนความรู้เกี่ยวกับดอยสุเทพในทุกมิติ เข้าหารือกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเพื่อยกระดับหลักสูตรดอยสุเทพศึกษาให้ครอบคลุมในทุกมิติเพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจในระยะต่อจากนี้ มีกิจกรรมร้อยลมหายใจเพื่อดอยสุเทพร้อยความรู้สู่การจัดการอย่างยั่งยืน พาผู้เข้าร่วมกว่า ยี่สิบ คนไปศึกษาจุดที่เกิดไฟป่าและได้รับความเสียหายที่อยู่ใกล้กับชุมชนขุนช่างเคียน มีเวทีเสวนาณลานกลางเต็นท์ดอยปุยซึ่งเห็นตรงกันว่าควรมีการสร้างความร่วมมือเพื่อเชื่อมร้อยความรู้เกี่ยวกับดอยสุเทพให้ครอบคลุมทุกมิติและนำมาใช้ในการบริหารจัดการดอยสุเทพให้เกิดความยั่งยืนต่อ มีเวทีวิเคราะห์แนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของชุมชนม้งดอยปุยขุนช่างเคียนที่เตรียมจะสร้างสรรค์ระบบเศรษฐกิจสีเขียวจากการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ควบคู่ไปกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แผนงานดินน้ำป่ามีการลงพื้นที่ติดตามและสรุปผลการบริหารจัดการพื้นที่ป่าในช่วงที่ผ่านมากับตำบลนำร่องแต่ยังทำได้เพียงแค่สามตำบลของอำเภอจอมพองคือดอยแก้วแม่สอยและบ้านแปะเนื่องจากติดสถานการณ์โควิด ในภาคเมืองเราได้ร่วมประชุมหารือและแลกเปลี่ยนเรื่องขนส่งสาธารณะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมรณรงค์ปั่นจักรยานณถนนราชดำเนิน ประชุมแผนงานเพื่อจัดกิจกรรมประกวดนวัตกรรมสู้ฝุ่น ลงพื้นที่สำรวจและปลูกป่าเปียกในพื้นที่บ้านปงอำเภอหางดง ยังได้เตรียมแผนจะปลูกต้นไม้ริมฝั่งแม่น้ำปิงบริเวณสะพานเมงราย ขณะที่ทีมวิชาการได้นำเสนอและแลกเปลี่ยนข้อมูลในที่ประชุมแผนงานนวัตกรรมลดการเผาในพื้นที่พืชเชิงเดี่ยวร่วมกับภาคธุรกิจ นำเสนอสถานการณ์ปัญหาฝุ่นควันในภาคเหนือของประเทศไทยและมาตรการในการแก้ปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่ในที่ประชุม เอ เอฟ ดี หรือสำนักงานเพื่อการพัฒนาแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส อบรมการใช้โปรแกรม คิว จี ไอ เอส เพื่อสร้างรายงานสถานการณ์จุดความร้อนและปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ขณะที่แผนงานสุขภาพเรายังคงลงพื้นที่และรวบรวมข้อมูลเพื่อสรุปบทเรียนภายใต้ยุทธศาสตร์เชียงใหม่อากาศสะอาดลดฝุ่นควันกับชุมชนนำร่องใน สิบสาม หมู่บ้านจาก สิบ อำเภอทั้งโซนเหนือและโซนใต้โดยมีโมเดลการทำงานคือจัดการไฟในไร่หมุนเวียนจัดการไฟในป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองและจัดการเศษใบไม้กิ่งไม้ ยังได้เตรียมแผนจะขยายความรู้การสวมหน้ากากอนามัยที่มีแผ่นกรองและดูแลสุขภาพในช่วงวิกฤตฝุ่นควันให้กับแกนนำชุมชนในแต่ละพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง
นอกจากนี้นะครับในวันที่ หก มิถุนายนนี้นะครับทางสภาลมหายใจเชียงใหม่ของเรานะครับก็จะมีการสรุปและถอดบทเรียนการทำงานนะครับแล้วก็วางแผนการทำงานต่อไปในข้างหน้านะครับเพื่อนะครับจะนำข้อสรุปต่างๆพวกเรานะครับได้ไปนำเสนอให้กับ นะครับวงประชุมถอดบทเรียนเรื่องไฟป่าฝุ่นควันร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับซึ่งเป้าหมาย ของพวกเรานะครับก็คือ ข้อเสนอแนะของภาคประชาชนภาคประชาสังคมพวกเรานะครับที่อยากจะเสนอให้กับทางภาคส่วนราชการหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับรู้รับทราบนะครับและสำหรับจุดประสานงานสภาลมหายใจเชียงใหม่ของเรานะครับตั้งอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์นะครับมาทางวัดพระธาตุดอยคำสำหรับท่านใดประสงค์ที่จะติดต่อประสานงานมาก่อนนะครับก็สามารถประสานมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นตามด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้พวกเราและทีมงานสภาลมหายใจเชียงใหม่ทุกคนก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบพระคุณครับ